DJI สาขาแฟชั่น สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองฟังก์ชันการลบไม้ของแอป DJI MIMO กันนะคะ ว่าสามารถลบไม้ได้เนียนขนาดไหน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมีไม้สามแบบมาให้ลองลบกันนะคะ ก็ลองไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะจะเป็นไม้ Extension Rod หนึ่งจุดห้า เมตรของทาง DJI ค่ะ ก็ติดตั้งตัว Action สี่เข้ากับไม้แบบนี้ได้เลยนะคะ กับตัวล็อก ถัดไปนะคะก็จะเป็นด้ามไม้กวาดของเรานั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวทำการล็อกไม้กับตัว Action สี่นะคะ เนื่องจากไม้กวาดของเราเนี่ยไม่ได้มีที่ล็อกนะคะ เราวันนี้เราก็เลยมีตัวช่วยเป็นตัวหนังยางรัดแกงของเรานั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวไปล็อกไม้กันเลยค่ะ ก็ทำการล็อก Action สี่เข้ากับไม้นะคะ โดยการรัดหนังยางแบบนี้นะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ เผื่อมันเกิดอุบัติเหตุตกหล่นขึ้นมานะคะ รัดเรียบร้อยแล้วก็ตั้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อให้ได้เห็นไม้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไม้ถูพื้นค่ะ ก็จะใช้วิธีการเดียวกับตัวด้ามไม้กวาดเลย ก็คือจะใช้หนังยางรัดแกงนะคะ ในการรัดไม้เข้ากับตัว Action สี่ของเรานั่นเองค่ะ โอเค เมื่อทำการล็อกไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปนะคะก็จะมาลองถ่ายวิดีโอกับไม้ต่างๆกันนะคะ เสร็จแล้วถ้าถ่ายวิดีโอแล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการที่จะลบนะคะ แล้วก็เลือกฟังก์ชัน Invisible Stick นะคะ แล้วก็กดส่งออกตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็รอแอปประมวลผลสักครู่นะคะ เมื่อแอปประมวลผลเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้วิดีโอมาแบบนี้เลยค่ะ ก็มาดูวิดีโอกันเลยนะคะว่าตัวแอปเนี่ยจะทำการลบไม้ได้เนียนขนาดไหนไปชมกันเลยโอเคค่ะ ถ้าดูวิดีโอจบแล้วชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ DJI สาขา Fashionisland สวัสดีค่ะ